สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Miew Beauty DIY นะคะ รอบนี้เราจะมาทำลาย ดอกไม้แบบนี้ อันนี้จะอยู่ที่ขนาด 5 นิ้วนะคะ แบบนี้ ไหมก็จะเป็น สีตามนี้นะคะ แล้วก็เข็มก็จะใช้อยู่ที่ 3 มิล นะคะ ไหมนี้จะใช้4พายหรือ5พายก็ได้นะคะ นี่เราจะทำสีแดงก่อนนะคะ เริ่มต้น พันให้เป็นวงกลมก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ ถัก โซ่ 4 โซ่นะคะ แล้วก็ถัก F double crochet นะคะ นี่ แล้วก็โซ่1พันหัวเข็ม ถัก F โซ่1พันหัวเข็ม ถัก F แบบนี้ เราจะถักไปทั้งหมด 8F นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ดึง นี่ให้ชิดกันนะคะ เราก็จะปิดแล้วก็จะตัดไหมออกนะคะนี่คือจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ปิด ไว้ตรงนี้ แบบนี้นะคะ สีนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสีต่อไปก็จะเป็น สีขาวนะ ทำเม็ดข้าวโพดแบบนี้ เอาสีขาวขึ้นมานะคะ สีขาว ก็ เริ่มจากตรงนี้ 1 2 3นะคะ เราจะถัก ลงไป ในช่องที่เราเว้นไว้โซ่1ตรงนี้ค่ะ 3 4 5แล้วเราก็จะแบบนี้2 3นะแล้วก็โซ่3เสร็จแล้วก็ลงช่องถัดไปตรงนี้ 5F นะคะทั้งหมด 5F double crochet 5 ครั้งนะคะ หรือว่า พอ1คอนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาหลักนี้ เกี่ยวมาแบบนี้ ปิดนะคะ1 2 3แล้วก็ถัดไป 1 2 3 4 5แล้วก็มา หลักนี้ เกี่ยวแบบนี้ ก็ปิด นับ1 2 3นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด8 ดอกนะคะ พอเราได้ครบ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดอกแล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดไหมนะคะ แล้วก็ปิดนะตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้สีเขียวนะคะ เริ่มตรงนี้นะคะ 1 2 3แบบนี้ แบบนี้ พัน เราไม่ต้องปลดหมดนะคะ แบบนี้ก่อน ให้มี3แล้วเราก็ ปลดทีเดียวแบบนี้ เสร็จแล้ว ก็โซ่ 2 3 4 5 6 6 โซ่นะคะ พันหัวเข็มเว้นเป็น1ช่องนะคะมาช่องนี้นะคะ แบบนี้ ยังไม่ต้องปลดหมดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปิด แบบนี้ แล้วก็โซ่3แล้วก็ลงในช่อง เดิมอีกนะคะ แบบนี้ นี้แล้วก็ปลด แล้วก็โซ่6 2 3 4 5 6เว้น1มาตรงนี้เว้นตรงนี้มาตรงนี้นะคะ แบบนี้ 1 2 3แล้วก็ปลด ก็โซ่3นะคะ นี่2แบบนี้ ก็ปลดแบบนี้นะคะเราจะทำให้ครบ4ด้านนะคะ พอเรา ถัก สีเขียวแบบนี้ค่ะมันจะอยู่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่มุมแบบนี้นะคะ เราก็จะจบด้วยโซ่3แล้วเราก็จะ ปิดตรงนี้นะคะตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็ตัดไหมออกนะคะ ตอนนี้เราจบสีเขียวแล้วนะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนอีกสีหนึ่งก็คือสีนี้ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ วิธีก็ เหมือนเดิม ขึ้นโซ่3 ถักมุมตรงนี้ก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปลด แล้วก็โซ่2 เสร็จแล้วก็ถัก double crochet ลงตรงนี้ 2 ครั้งนะคะ 2 ครั้งแบบนี้ แล้วก็ เราก็จะถัก ลงเกี่ยวตรงข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างที่เป็นสีขาวตรงนี้ค่ะ เกี่ยวแบบนี้ เป็น double crochet ค่ะ แต่เราจะเกี่ยวเส้นข้างล่างนะคะ แบบนี้ 3F นะคะ แบบนี้ แบบนี้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วอีก 2F ก็เกี่ยวตรง สีเขียวนี่นะคะ แบบตรงนี้ อีก 2F ตรงนี้ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ 2 3 2 เสร็จแล้วก็ โซ่2 แล้วก็เกี่ยวลงตรงนี้ ตอนนี้เราจะถักแบบนี้แล้วนะคะ เราจะไม่ปลดหมดนะคะ เราจะเกี่ยวแบบนี้ ปลดทีละ2 ให้เหลือไว้แบบนี้ แล้วก็ค่อยรวบทีเดียวนะคะ แล้วก็โซ่3 นี่ค่ะ ถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะถัก ตรงมุม แบบนี้ รวบแบบนี้ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่2 แล้วก็ถักลงตรงนี้ 2F แบบนี้ เสร็จแล้วก็เกี่ยวตรงข้างล่าง แบบนี้ 3F แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวตรง นี้ อีก 2F แล้วก็โซ่2 แล้วก็ทำมุมตรงนี้เนี่ย ถึงมุมแล้วนะคะ ก็จะทำมุมแบบนี้ จบสีนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถักสีนี้อีกแถวหนึ่งนะคะ สีเราจะถัก2แถว เราก็จะเลื่อนมา1ห่วงก่อนนะคะ แถวนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่3 แล้วก็ถัก F แบบนี้ ถักทั้งหมด 11 F นะคะ แถวนี้นะคะ ก็จะ แบบนี้ ในช่องโซ่2นี้เราก็ถัก 2F นะคะลงไป แบบนี้ค่ะ แถวนี้มันก็จะได้ประมาณ11นะคะนี่2 4 6 8 9 10 11นะคะแล้วก็โซ่2นะคะเสร็จแล้วก็ถักมุมเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ นี่ก็โซ่3แล้วก็โซ่2ถักลง ช่องนี้ 2F แบบนี้ ที่เหลือก็ ตรง F เลยนะคะแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 11F นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะถักวน ตอนนี้เราจบแถวแล้วก็ ตัดไหมออกนะคะ แล้วก็ เก็บปลายไหม แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะคะ เราจะถักอีกสีหนึ่งอยู่ข้างนอกนะคะ ชั้นข้างนอกจะเป็นอีกสีหนึ่ง ก็จะเป็นสีขาวนะคะ จบด้วยสีขาวนะคะ ก็จะ เริ่มเหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้ สีนี้ก็จะทำเหมือนสีนี้เลยค่ะ นี่ ก็ ขึ้นโซ่3แล้วก็ แบบนี้ ก็โซ่2เสร็จแล้วก็ถักลงตรงนี้ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ โซ่2มาถึงมุม แล้วก็โซ่3โซ่2เนี่ยค่ะมันก็จะถัก F แบบนี้ค่ะ วนรอบเลยนะคะ พอถักเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง Miew Beauty DIY ด้วยนะคะขอบคุณมากที่ รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ